AH AutoGarage ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักและรีวิวหนึ่งในระบบอาวุธจรวดที่น่าสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ WS หนึ่ง บี ขีปนาวุธพิสัยกลางที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานในหลายสถานการณ์ แม้ว่าอาวุธประเภทนี้จะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันเหมือนรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ แต่ความน่าสนใจของมันอยู่ที่การออกแบบทางวิศวกรรม โครงสร้างที่ซับซ้อนสมรรถนะด้านการยิงและความคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับระบบอื่นๆ วันนี้เราจะมาลงลึกในทุกแง่มุมกันครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อน WS หนึ่ง บี เป็นจรวดหลายลำกล้องที่ยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่ ลักษณะภายนอกของมันเป็นแท่งทรงกระบอกยาว ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามร้อยสอง มิลลิเมตร ความยาวโดยรวมประมาณ หกจุดสาม เมตร ตัวจรวดถูกออกแบบให้มีครีบควบคุมที่ส่วนท้าย เพื่อช่วยเพิ่มความเสถียรในระหว่างการบิน วัสดุที่ใช้ผลิตโครงสร้างส่วนใหญ่เป็นโลหะผสมที่มีความทนทานสูง ทนต่อแรงดันและแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี สีที่ใช้ทาภายนอกมักเป็นสีเขียวทหารแบบด้าน เพื่อพรางตัวและลดการสะท้อนแสง ส่วนหัวของจรวดสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นระเบิดแรงสูง ที่ระเบิดกระจายตัวหรือชนิดอื่นๆตามภารกิจที่กำหนด มาดูกันที่โครงสร้างภายใน WS หนึ่ง บี ใช้ระบบเชื้อเพลิงแข็งซึ่งถูกบรรจุไว้ในห้องเผาไหม้ภายในลำตัว ทำให้การใช้งานมีความสะดวกไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนยิงเหมือนระบบเชื้อเพลิงเหลว ห้องควบคุมทิศทางและการทรงตัวอยู่ที่ส่วนท้าย ประกอบด้วยระบบหางเสือและครีบปรับทิศทางที่ทำงานร่วมกับแรงดันก๊าซจากการเผาไหม้ เพื่อให้จรวดบินตรงไปยังเป้าหมายที่กำหนด ภายในยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการจุดระเบิด การควบคุมเสถียรภาพและการแยกชิ้นส่วนของหัวรบเมื่อถึงเวลา ระยะการยิงของ WS หนึ่ง บี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นพิสัยการยิงที่ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง เหมาะกับการสนับสนุนทางยุทธวิธี ในด้านสมรรถนะการยิง WS หนึ่ง บี ถูกพัฒนาให้เป็นระบบที่มีความแม่นยำพอสมควร แม้จะไม่เทียบเท่าขีปนาวุธนำวิถีแบบ จี พี เอส สมัยใหม่แต่ก็มีความเสถียรในการยิงมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนอย่าง WS หนึ่ง รุ่นแรกความเร็วในการบินอยู่ที่ระดับเหนือเสียง ทำให้เป้าหมายมีเวลาตอบสนองน้อย ระเบิดหัวรบที่ติดตั้งสามารถมีน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งสร้างพลังทำลายล้างสูงต่อพื้นที่ขนาดใหญ่ แท่นยิงของ WS หนึ่ง บี ถูกติดตั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่ หกคูณหก ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก เข้าโจมตีและถอนกำลังได้รวดเร็ว ระบบหนึ่งชุดสามารถยิงได้หลายลูกติดต่อกันในระยะเวลาอันสั้น เพิ่มศักยภาพในการสนับสนุนการรบ เมื่อพูดถึงเรื่อง ราคา นั้น WS หนึ่ง บี ถือว่าเป็นระบบที่มีความคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพ ราคาต่อหนึ่งลูกขีปนาวุธจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ เจ็ดถึงเก้า ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับชนิดของหัวรบและการติดตั้งเพิ่มเติม ส่วนราคาของระบบยิงพร้อมแท่นบรรทุกทั้งชุดอาจอยู่ในช่วง สองถึงสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถ้าเทียบกับระบบจรวดพิสัยกลางจากตะวันตกแล้ว WS หนึ่ง บี จะมีราคาที่ถูกกว่าแต่ยังคงให้ประสิทธิภาพที่น่าพอใจ โดยรวมแล้ว WS หนึ่ง บี ถือเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน แม้ว่าจะไม่ใช่เทคโนโลยีล่าสุด แต่ยังคงเป็นตัวเลือกที่หลายประเทศสนใจนำมาใช้งาน ด้วยความที่ใช้งานง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกพิสัยยิงครอบคลุม และราคาที่ไม่สูงเกินไป จึงทำให้ WS หนึ่ง บี เป็นหนึ่งในระบบจรวดที่มีบทบาทสำคัญในหลายกองทัพ ดังนั้นเมื่อมองในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่ออกแบบอย่างแข็งแกร่ง โครงสร้างภายในที่ซับซ้อนสมรรถนะที่ให้พลังทำลายล้างสูง และราคาที่จับต้องได้ WS หนึ่ง บี จึงถือเป็นอาวุธที่สะท้อนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารที่เน้นความคุ้มค่าและประสิทธิภาพไปพร้อมกัน